เป็น ต้นอะไรนะจ๊ะไฟคนเขาเป็นต้นไฟนะจ๊ะ ที่ตั้ง ไฟ สูงใหญ่มากเลยจ้ะโอ้ย ดูสิ เดิน สูงมาก โคมไฟนะจ๊ะเพื่อนๆโอ้ย my god ทำไมสูงจังอะ <laughs>
Nothing to see here. We are just innocent lampposts, I promise.
เออ
Yeah, my normal lamppost.
สูงมากเลยจ้ะเพื่อนๆ
Yes. I'm sure we can. Go.
He likes fish.
We are talking with a polar bear right now.
Joyce.
Very beautiful. Are you a nice cozy? You are.
We will see you later on.
How about you turn around there?
เสาไฟนะจ๊ะเพื่อนๆเสาไฟ นึกตั้งนาน สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มพาเพื่อนๆมาดูไฟนะจ๊ะ ไฟในเมืองที่เราอยู่นะจ๊ะ วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์ เขามีการแสดงไฟ สองวันจ้ะ วันนี้กับพรุ่งนี้ พอดีวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์เราก็เลยมาทานอาหารที่ในเมืองนะจ๊ะ ทานอาหารในเมือง แล้วเราก็จะดูไฟไปด้วยนะจ๊ะ ไฟที่นี่เขาจะเปิดการแสดง ในช่วง 5:30จ้ะ5 โมงเย็น เดี๋ยวนี้ก็จะครึ่งแล้วจ้ะ ก็ตื่นเต้นจ้ะเพื่อนๆ ก็ยังไม่มืดเท่าไหร่ แล้วก็ ไม่เกิน10 นาทีอะจ้ะ ก็จะได้เห็นไฟแล้ว บรรยากาศก็อย่างนี้แหละจ้ะในวันวาเลนไทน์ในเมืองที่เราอยู่ ก็คนก็เยอะ ร้านอาหารก็เต็มจ้ะ เราก็ไปทานอาหารเพิ่งเสร็จ คนก็เยอะมากเลยจ้ะ ไปเลยจ้ะเพื่อนๆมาชมกันเลยจ้ะ ช่วงนี้ยังกลางวันอยู่ยังไม่เห็นเท่าไหร่จ้ะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็คงจะเห็นนะจ๊ะ และในช่วงนี้ก็เกือบ6 โมงเย็นแล้วนะจ๊ะ ก็ แสงตะวันก็หมดแล้ว ก็เห็น ไฟชัดขึ้นนะจ๊ะ ไฟที่เป็นสะพานนะจ๊ะ แล้วนี่ก็โบสถ์จ้ะ โบสถ์เก่าแก่สร้างมาแล้ว 700 ปีจ้ะ เป็น โบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดในอังกฤษนะจ๊ะ นี่จ้ะ สะพานเขาก็มีไฟ แล้วก็เปลี่ยนสีด้วยจ้ะ เปลี่ยนสีสวยๆ แล้วตรง ใกล้ๆก็มี การฉาย แสงเข้าไปในตึกนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ ก็เป็นภาพสวยๆ ก็เป็นสะพานด้วยจ้ะที่นี่ ที่เห็นอยู่นะจ๊ะสะพานแต่ไม่มีไฟจ้ะ เดี๋ยวพาไป เดี๋ยวส้มพาไปชมที่สะพานเลยจ้ะเดี๋ยวพาไปเดินที่สะพาน หลายๆสีเมื่อกี้เนี่ยจ้ะว่า เป็นยังไง ว่าจะสวยขนาดไหนสวย สวยเหมือนตอนที่ อยู่ตรงนี้ไหม นะจ้ะเดี๋ยวจะไปเดิน ไปเลยจ้าเพื่อนๆตามไปเลยจ้า และในช่วงนี้ส้มก็มาตรงสะพานแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็จะเป็นแบบนี้ละจ้ะ เขาก็มีไฟ อยู่ข้างๆเนี่ยจ้ะ นี่จ้ะ ก็เดิน พาเดินข้ามสะพานเลยจ้ะ เขาก็ ติดไฟไว้สองข้าง นี่จ้ะ ก็มีคนเดินผ่านส้มก็ไม่อยากถ่ายหน้าเขานะจ๊ะ ช่วงนี้จะเป็นสีแดงนะจ๊ะ สีแดงสวยงาม นี่จ้ะ เดี๋ยวส้มจะไปยืนอยู่สะพานที่เห็นอยู่โน้นนะจ๊ะ ไปยืนอยู่ตรงโน้นแล้วก็จะถ่าย สะพานตรงนี้ให้ชมจ้ะ ว่าจะสวยขนาดไหน นี่จ้ะ ก็ เดินใกล้จะถึงแล้วจ้ะ มีคนมาเยอะแยะเลยจ้ะ ในช่วงนี้ส้มก็เดินมา ถึงตรงนี้แล้วนะจ๊ะสุดสะพานแล้ว เดี๋ยวไปชมที่อื่นกันอีกเลยจ้า และที่นี่ก็ เป็นต้นไม้สวยงามจ้ะ นี่จ้ะหลายๆสี หลายๆสีด้วยกัน เป็น ต้นอะไรนะจ๊ะไฟคนเขาเป็นต้นไฟนะจ๊ะ ที่ตั้ง ไฟ สูงใหญ่มากเลยจ้ะโอ้ย ดูสิ เดิน สูงมากโคมไฟนะจ๊ะเพื่อน โอ้ย my god ทำไมสูงจังอะ <laughs>
Nothing to see here. We are just innocent lampposts, I promise.
เออ
Yeah, my just normal lampposts doing nothing at all.
สูงมากเลยจ้ะเพื่อนๆ
Yes, you are, yes. I'm sure we can. Ugo.
He likes fish.
Okay, we are talking with a polar bear right now.
Joyce.
Very beautiful. Are you a nice and cozy? You are.
เสาไฟนะจ๊ะเพื่อนๆเสาไฟ นึกตั้งนาน และในช่วงนี้ส้มก็ได้มายืนอยู่ตรงสะพานแล้วนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะก็มองไปสะพานที่ เราเดินเมื่อกี้นี่จ้ะ เห็นไหมจ๊ะสวยมาก มี แสงอยู่ในน้ำด้วยนะจ๊ะ แล้วนี่ก็ตึกที่เขา ฉายไฟนะจ๊ะเนี่ยจ้ะ ช่วงนี้ส้มก็อยู่ใกล้นะจ๊ะก็จะเป็นภาพใหญ่ไปหน่อยจ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวถ้าไปไกลๆแล้วก็จะเห็นภาพ ชัดกว่านี้นะจ๊ะ นี่จ้ะ ส่วนนี้ก็เป็นโรงแรมนะจ๊ะนี่จ้ะ เราก็เคยมาพัก3 ครั้งแล้วนะจ๊ะตอนที่มาดูบ้านที่จะซื้อบ้านนะจ๊ะ นี่จ้ะ ก็สุดยอด วิวสวยมากเลยจ้ะ ส่วนนี้ก็มาอีกมุมหนึ่งจ้ะเพื่อนๆนี่มุมหนึ่งเห็นสะพานชัดแจ๋ว แล้วก็ โน่นก็เป็นโบสถ์จ้ะ ก็ตัวตึก ก็เห็นเยอะอยู่
Nara, защо с картине скерладик?
โอ้นี่สีนี้ก็เปลี่ยนจ้ะ
Ay, sokera to mi. Ava dike savala te kati sola.
ส่วนตึกนี้ก็สวยมากเลยจ้า เขาก็ฉายไฟไป แล้วก็มีเงาอยู่ในน้ำด้วยนะจ้า นี่แหละจ้ะสวยงามมาก ท้ายที่สุดนี้ส้มขอขอบคุณ เพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามส้มนะจ้า สำหรับเพื่อนใหม่ถ้าชอบส้มก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจยิ่งขึ้นไปด้วยนะจ๊ะ โชคดีมีความสุขกันทุกๆท่านจ้า สวัสดีจ้า